สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รับชมรายการนพเก้าสะพานสายบุญนะคะค่ะน้องจิ๊บนะคะ
ครับผมอ๊อฟจิรเมธครับ
ค่ะแล้ววันนี้เราทั้งสองคนก็ได้อยู่ที่
วัดป่าสวนสมเด็จพุทธาจารย์นะครับผม
ค่ะ
ตำบลบ้านโต้นนะครับอำเภอพระยืน
ใช่จังหวัดขอนแก่นนะคะ
จังหวัดขอนแก่นนะครับผม
ค่ะแล้ววันนี้ก็มี สาระดีๆมาฝากผู้ชมอีกเช่นเคยนะน้องออฟนะค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปกราบนมัสการหลวงพ่อเพราะว่าภายในวันที่
ใช่ครับผม
ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะหลวงพ่อเนี่ยจะมีงานหล่อพระใหญ่
ครับผม
ใช่เดี๋ยวเราไปกราบนมัสการถามหลวงพ่อกันเลยดีกว่าว่าหลวงพ่อจะบรรยายภายในวัดหรือจะบอกกล่าวงานให้เราได้รับชมรับทราบว่ายังไงเดี๋ยวไปกราบนมัสการหลวงพ่อกันเลยดีกว่าค่ะไปเลยค่ะ
สวัสดีครับ
เจริญสุขสวัสดีท่านสาธุชน พุทธบริษัททั้งหลาย อาตมาภาพด็อกเตอร์พระครูสมุทองล้วนสิริจันโท รองเจ้าคณะตำบลบ้านต้น ผู้ช่วยพระอาจารย์ใหญ่ฝ่ายวิปัสสนาธุระแห่งประเทศไทย ผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติธรรมสวนสมเด็จพระพุฒาจารย์ วันนี้ ขออนุญาตบอกบุญเชิญชวนญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ร่วมพิธีเทหล่อองค์พระใหญ่ สมเด็จองค์พระปฐมพุทธสิกขีจักรพรรดิมุนีสวรีมงคล ขนาดหน้าตักกว้างเก้าเมตรสูงสิบเจ็ดเมตรณวัดป่าสวนสมเด็จพระพุฒาจารย์ตำบลบ้านโต้นอำเภอพระยืนจังหวัดขอนแก่น โดยมีหม่อมหลวงสราลีกิติยากรเป็นประธาน มิสเตอร์คลาวลูดอบเลมันและ นางคมขำเลมัน จากประเทศเยอรมนีเป็นเจ้าภาพ วัดป่าสวนสมเด็จพระพุฒาจารย์ อนุสรณียสถาน ร้อยปีชาตการ สมเด็จพระพุฒาจารย์อาจอาสภมหาเถระ ซึ่งเจ้าพระคุณสมเด็จท่านเกิดที่บ้านต้นตำบลบ้านต้นอำเภอพระยืนจังหวัดขอนแก่น วัดป่าสวนสมเด็จแห่งนี้ ได้พัฒนาให้เกิดความเจริญก้าวหน้า สมศักดิ์ศรีสมเกียรติของเจ้าพระคุณสมเด็จ และในโอกาสนี้นับว่าโชคดี ที่จะได้ทำพิธีเทหล่อพระองค์ใหญ่ ซึ่ง หม่อมหลวงสลาลีกิติยากรได้ให้เกียรติมาเป็นประธานเท ในวันนั้นส่วนราชการต่างๆทั้งในระดับจังหวัด ระดับอำเภอ และในระดับเทศบาลตำบลบ้านต้น ก็ได้ร่วมมือร่วมใจกันเต็มที่เพื่อจะจัดงานนี้ให้สมเกียรติสมศักดิ์ศรี แก่ท่านหม่อมหลวงสราลีกิติยากร ดังนั้นจึงขออนุญาตเชิญชวนญาติโยมทั้งหลาย มาร่วมสร้างบุญเสริมบารมีขอเชิญชวนทุกท่าน ได้ร่วม บำเพ็ญบุญกุศล บรรจุวัตถุมงคล ในองค์พระใหญ่ และบูชา แผ่นเงินแผ่นทองจารึกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด บรรจุไว้ในองค์พระใหญ่ด้วยก็จะเป็นสิริมงคลแก่ตนและครอบครัวตลอดไปขออนุโมทนา บุญกุศลกับท่านสาธุชนทั้งหลาย ที่ร่วมกัน ในการเทหล่อองค์พระใหญ่ในครั้งนี้ ขออานิสงส์แห่งบุญที่ท่านทั้งหลายได้กระทำบำเพ็ญในครั้งนี้ จงอำนวยผลดลบันดาลให้ท่านทั้งหลาย ประสบแต่ความสุขปราศจากความทุกข์ปราศจากเวรภัยปรารถนาสิ่งใดหากไม่เหลือวิสัยอันมนุษย์จะพึงได้พึงถึงแล้วไซ จงสำเร็จจงสำเร็จสมความมุ่งหมายทุกประการขอเจริญพร